หมดเลยนั่นเลย
หมดแล้ว
พี่น้องไปเสื้อไผ่ย่ายได้ไหม เสื้อไผ่ย่ายขาดำหน้า
ข้างก็
ขาดำหน้า ไปเสื้อไผ่
พ่อบ่ล่ะครับน่ะ
ย่ายต้องหงป้ามาดูถูกแท้
โอ้
หลายบาทอยู่ดินี่ หลายบาทอยู่ดินี่ ได้แล้วค่าดำหน้านี่
เอา
นี่เอามาพี่น้องมาตามมาเร็วๆไปห้องให้บอก
อืม นี่ก็
ไปที่นี่คือ
อืม ไป
เร็วๆซื้อไผ่
นี่ครับเนี่ย หมดไปแล้ว เงินล้วนๆ เดี๋ยวพวงมาเลย เอาไป
ค่าดำหน้าเนาะ
นี่ครับคนโอ้คนหลายแห่ง
เอาเอากล้องให้แม่มึงจักบาทนะ
ค่าดำหน้าค่าดำหน้า
ยังไงเนี่ยเข้ามาเข้ามามาไล่อ่ะนั่น
ลูกเขาลูกนี่คนตายลูก
ไม่ว่าแล้วมันบังเขาจอยนี่ออกจากก่อนมันจะงาม
แก้วเด้อ
ยังไงเนี่ยออกมันบังเขา
เอาบ่ได้ว่าสิมาอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ค่าดำหน้า
นาว่าเป็นยังบ่ยังใส่วิดีโอ
ตายหน้าเมียนี่นี่ ไปเอาไปนี่กับพ่อดอก
แนมกล้องได้ไหมล่ะคุณยายยิ้มหวานๆแน่
เอาไว้ไว้ไว้ไปหาลูก
ยิ้มหวานๆเป็นจังซี่
ค่าดำหน้าเลยจ้าค่าดำหน้า
ยาย เนี่ย
อะไรเริ่มเริ่มเสีย